สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องซ้อเขียวพารวยเช่นเคยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ซ้อเขียวจะพาพี่น้องไปตามตัวเลขแนวทางของหวยลาวพัฒนาค่ะ พี่น้อง ของสามสำนักดังนะคะ แตกปังๆ ชิงกันแตกค่ะ เปิดตัวมาอีกแล้วนะคะ แตกจริงแตกจังค่ะพี่น้อง แตกจับคู่กอดคอรัดกันมานะคะ วิ่งเข้าเต็มๆ เลยนะคะ ทั้งสามสำนักดังนะคะ พี่น้อง โอ้ย บ่อยากสิพากย์ความแตกความปังของเพิ่นเนาะพี่น้อง ในตัวเลขแนวทางนะคะ พี่น้องคะ ค่ะ อันเดินอยู่นี่ ย่างอยู่นี่บ่แม่นหยังเด้พี่น้อง พาย่างชมวัดซั่นเด้อนี่พี่น้อง ซ้อเขียวมาจำศีลวัดป่าบาบิ่งค่ะพี่น้อง มารอบแรกของชีวิตค่ะพี่น้อง นี่เป็นครั้งแรกก็อาจจะมีครั้งถัดไปนะคะ วันนี้เป็นปีแรกของซ้อเขียวนะคะ ที่ได้เดินทางมาร่วมงานนะคะ ด้วยสายบุญนำพาเนาะ มาหากันนะคะ ก็ทำให้เราได้มาร่วมพิธีใหญ่ๆ นะคะ พี่น้อง รอนะคะ รอชมงานนะคะ เดี๋ยวซ้อเขียวจะถ่ายคลิปลงให้ดูเรื่อยๆ นะคะ ตลอดจนจบงานนะคะ เราจะเจอกัน ณ ที่วัดป่าบาบิ่งตลอดเลยนะคะ แล้วเราก็จะนำตัวเลขมาฝากกันตลอดเลยเหมือนกันนะคะ พี่น้อง เอาจนกว่าเลขจะแตกปังๆ ไปเลยเนาะ สะสมบุญกันนะคะ พี่น้อง วันนี้นะคะ มาอธิษฐานจิตตั้งสมาธินะคะ ขอให้บุญนำพานะคะ วาสนานำส่งนะคะ โชคลาภจงบังเกิดแก่พี่น้องเราทุกคนนะคะ ไหนๆ ก็มาร่วมทำบุญแล้วนะคะ ก็ขอให้มีบุญร่วมกันนะคะ ร่วมสร้างร่วมอนุโมทนาบุญรอบนี้ขอให้แตกปังๆ เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลาวเป็นไทยนะคะ จะเป็นแนวทางไหนก็ตามนะคะ ขอให้แตกปังๆ เนาะค่ะ ยังไงก็อย่าลืมว่าตัวเลขเป็นแค่แนวทางนะคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านแค่นั้นเองนะคะ ซ้อเขียวเดินทางมานี้นะคะ เพื่อสร้างกุศลนะคะ หนุนนำดวงชะตา สร้างชีวิตให้มีอนาคตที่ดีและสดใสค่ะพี่น้อง เสริมบุญบารมีไว้นะเนาะพี่น้อง เว้าเลขเสียงบ่มีค่ะพี่น้อง ลงเลขยากโพดนะคะ แต่ว่าก็ได้ผู้ใหญ่ใจดีจากท่านกำนันนะคะ ถามหา Wi-Fi ค่ะ ซ้อเขียวถามหา Wi-Fi พ่อกำนันเพิ่นก็บอกว่ามีอีหลีว่าซั่น อยู่เฮือนผมมีอยู่ว่าซั่นนะคะ ซ้อเขียวก็ขอขอบบุญขอบคุณท่านกำนันนะคะ บ้านโคกกลางนะคะ ที่ให้ความอนุเคราะห์นะคะ ช่วยให้ไปปล่อยเลขได้นะคะ <laughs> ยืมสัญญาณ Wi-Fi ได้นะคะ ท่านก็ใจดีมีน้ำใจนะคะ หน้าตาโอเคนะคะ ยังหนุ่มยังแน่นเนาะ ยังไฟแรงช่วยบริหารจัดการในทุกๆ ด้านนะคะ ถือว่าท่านเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่มีน้ำจิตน้ำใจนะคะ สมแล้วนะคะ ที่ท่านได้เป็น ท่านกำนันนะคะ <laughs> ค่ะ มาอยู่หลายวันนะคะ จนรู้จักกับท่านกำนันนะคะ ยังไงก็ ขอให้บุญบารมีครั้งนี้นะคะ ให้บังเกิดแก่ท่านกำนันด้วยนะคะ ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์กันไปเยอะๆ เลยนะคะ นี่คือสิ่งที่อยากได้กันนะคะ ไม่ว่าใครเนาะค่ะ บริเวณนี้นะคะ พี่น้อง ในป่านี้นะคะ คือด้านหลังของศาลาที่ซ้อเขียวเคยถ่ายให้ดูนะคะ ถ่ายคลิปให้ดูเนาะ ก็จะเป็นที่พักของสายบุญนะคะ แม่ชีพราหมณ์นะคะ เกี่ยวกับพราหมณ์จำศีลนะคะ ของวันที่ 12 เริ่มงานนะคะ จนถึงวันที่ 22 นะคะ เราจะคบกันไปถึง 22 นะคะ ใครอยากร่วมเดินทางก็ยังมีโอกาสมานะคะ อยากร่วมเดินทางมาร่วมบุญได้นะคะ หรือจะอนุโมทนาบุญมาร่วมกันก็ไม่ว่ากันนะคะ เพราะบุญเรามีเยอะมากนะคะพี่น้อง ยังไงก็ขอฝากคลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วกันนะคะ ว่าจะพาไปเดินดูกุฏิที่สร้างด้วยหินนะคะ มีทุกที่เลยนะคะ เดี๋ยวยังไงก็คอยดูในคลิปต่อไปนะคะ เดี๋ยวซ้อเขียวจะพาไปตามตัวเลขแนวทางของสามสำนักดังนะคะ ค่ะ สามสำนักดัง เซียนกุดจับ เซียนอุดร และผู้ใหญ่ใจดีค่ะ ของงวดวันที่ 9 ธันวาคม 67 กันได้เลยจ้า ค่ะ ก่อนที่เราจะไปชมตัวเลขแนวทางของงวดปัจจุบันนะคะ ของผู้ใหญ่ใจดี เซียนกุดจับ และเซียนอุดรในสามสำนักดังนะคะ เรามาชม DNA กันก่อนเลยนะคะว่าลาวผู้ใหญ่ใจดีแตกอะไรนะคะพี่น้อง แตก 71 ตัวหน้านะคะ 71 ตัวหน้านะคะ แล้วก็แตกวิ่ง 1 วิ่ง 7 พุทโธ แม่ทำงาน โอเคไหม รถมันดังนะลูก มาหอมแก้มหน่อยดิ ทำไมแก้มป๋อยหลอยแท้ มาหอมแก้มหน่อย เร็วๆ แตกวิ่ง 1 แตกวิ่ง 7 ชุด 6 ตัวหน้าล่างนะคะ อาจารย์น้อยใจว่าเลขไม่แตกไม่เข้าพี่น้อง อาจารย์บอกว่าถ้าบ่เข้ารอบนี้ขอหยุดเด้อ ซ้อเขียว ซั่นค่ะพี่น้อง เอา มาสูตรเดียวกันเลยนะคะ กับเซียนหนองหานเนาะ <laughs> ค่ะ เซียนหนองหานเลขบ่เข้าก็ว่าจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ถ้าไม่แท้เลขเพิ่นเข้าอยู่ เพิ่นละเบิ่งบ่ถืกค่ะพี่น้อง นี่ล่ะ หลายหูหลายตาเนาะพี่น้อง เป็นแนวทางให้กันเนาะพี่น้องค่ะ ซอยกันเบิ่งเนาะค่ะ เป็นหูเป็นตาให้กันค่ะพี่น้อง เลขอาจารย์แตกอยู่นะคะ ผู้ใหญ่ใจดี แตก 71 ชุด 6 ตัวหน้านะคะ แตกล่างนะคะ ล่าง 6 ตัวหน้านะคะ แล้วก็เข้าชุดวินเลขติดเป็นเลข 6 เนาะ เข้าวิ่ง 6 อยู่เลยนะคะ อาจารย์น้อยใจบอกว่าจะขอหยุดนะคะ ถ้าเลขงวดนี้ไม่แตกนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ตามต่อด้วย DNA ของเซียนอุดรนะคะ เซียนอุดรแตกชุดวิน 6 เหมือนเดิมนะคะ แตกวิ่ง 9 วิ่ง 7 พุ้นนะ เข้า 9 เข้า 7 จับคู่ไม่แตกค่ะพี่น้อง อาจารย์จับคู่ให้เฮาบ่เข้าค่ะพี่น้อง น่าเสียดายนะคะ อย่างน้อยๆ เลขวิ่งก็มานะคะพี่น้อง ถือว่าเชื่อได้นะคะ เลข 9 มา เลข 7 มานะคะ เลข 6 มา เข้าเต็มๆ เลยนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามไว้นะคะ สามสำนักดังนะคะ ตามต่อด้วยเซียนกุดจับค่ะ เซียนกุดจับแตก 9 และ 0 กอดคอรัดกันมา 90 พี่น้อง อาจารย์ไม่จับคู่ให้เลย น่าเสียดายเนาะค่ะ แล้วก็ยังมาแตกวิ่ง 6 แตก 7 อีกนะคะ แตกในเลขติดวิ่ง 6 วิ่ง 7 เข้าตัว 6 เข้า 71 ล่างเนาะ แล้วก็เข้า 36 นะคะ อาจารย์แน่มากนะคะพี่น้อง เข้าล่าง 90 อีก อาจารย์ไม่จับคู่ โอ้โห น่าเสียดายจังเลยนะคะ ยังไงก็ขอฝากไว้นะคะ อาจารย์ยังไงก็อย่าลืมจับคู่ให้นะคะ งวดต่อไปนะคะ งวดที่ 9 ยังมีความหวังนะคะ ถ้าเป็นแบบนี้นะคะ อาจารย์บอกว่าไม่หลุดแน่นอนนะคะ เสียดายผู้ใหญ่ใจดี ถ้าไม่แตกรอบนี้ขอหยุดพักก่อนนะคะ อย่าเพิ่งท้อนะอาจารย์ เลขมีเข้ามีหลุดค่ะ เป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปนะคะ กว่าจะได้ตัวเลขแนวทางมาก็ถือว่าใช้เวลาอันมีค่ามากๆ เลยนะคะ ของอาจารย์เนาะ ถึงเวลาพักผ่อนหย่อนใจก็กลับมาทำตัวเลขให้กับพี่น้องเรานะคะ ด้วยความเป็นสายบุญเนาะอาจารย์ ด้วยความเมตตากับพี่น้องเราทุกคนนะคะ ก็ช่วยแบ่งปันในตัวเลขแนวทางนะคะ ขอบคุณมากๆ นะคะ ยังไงก็ตามต่อของงวดวันที่ 9 ธันวาคม 67 กันต่อได้เลยนะคะ ค่ะพี่น้องคะ ก็ตามเลยนะคะ ในหวยลาวพัฒนาเซียนกุดจับนะคะ 9 ธันวาคม 67 วิ่ง 7 และ 1 บนล่างนะคะ ชุดวินมี 5 มี 4 มี 2 นะคะ จับคู่เด่นให้ 57 47 และ 27 นะคะ ตามต่อด้วย 14 15 และ 12 นะคะ ตัวกัน 11 และ 77 ค่ะ แคปหน้าจอกันได้เลยจ้า ค่ะ แคปหน้าจอกันให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราค่อยตามต่อนะคะ สรุปแนวทางให้อีกรอบหนึ่งนะคะ หวยลาวเซียนกุดจับนะคะ หวยลาวเซียนกุดจับ 9 ธันวาคม 67 นะคะ อาจารย์วิ่งให้ 7 และ 1 บนล่างนะคะ คู่วินนะคะ 5 4 2 นะคะ มี 5 มี 4 มี 2 นะคะ คู่เด่น 57 47 และ 27 ค่ะ ตามด้วย 14 15 และ 12 นะคะ ตัวกัน 11 และ 77 ค่ะพี่น้อง แคปหน้าจอเรียบร้อยนะคะ พิจารณานะคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่านนะคะ ตามต่อด้วยของเซียนอุดรค่ะ เซียนอุดร 9 ธันวาคม 67 วิ่ง 9 และ 0 บนล่าง เลขติดมี 2 มี 4 มี 5 นะคะ จับคู่ 29 49 59 02 04 และ 05 ตัวกัน 00 และ 99 ค่ะ แคปหน้าจอกันได้เลยจ้า ค่ะ ตามต่อนะคะ หวยลาวเซียนอุดรค่ะ 9 ธันวาคม 67 วิ่ง 9 และ 0 บนล่าง เลขติดมี 2 มี 4 มี 5 จับคู่เด่นให้ 29 49 59 02 04 และ 05 ตัวกัน 00 และ 99 ค่ะ แคปหน้าจอพิจารณากันได้เลยจ้า ค่ะ เราก็ตามต่อเลยนะคะ สำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะคะ รอบนี้ซ้อเขียวบอกเลยว่าแตกปังแน่นอนนะคะ สำหรับผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ไม่หลุดแน่นอนนะคะ ตามที่ซ้อเคยเห็นเลขอาจารย์มานะคะ ยังไงก็ให้กำลังใจอาจารย์ด้วยนะคะ ทุกท่าน ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดโอกาสดีๆ เนาะ ค่ะ หวยลาวผู้ใหญ่ใจดีนะคะ 9 ธันวาคม 67 วิ่ง 7 และ 9 บนล่างค่ะ เลขติดมี 5 มี 4 มี 2 นะคะ คู่รอง 47 27 49 และ 29 นะคะ คู่เด่น 47 27 49 และ 29 นะคะ คู่รอง 57 และ 59 ส่วนตัวกัน 99 และ 77 ค่ะ แคปหน้าจอกันได้เลยจ้า ค่ะ สามสำนักดังนะคะ แตกปังแน่นอนนะคะ ชิงกันแตกแบบไม่ยั้งเลยนะคะ ชื่อไม่ดังแต่เลขโคตรปังเลยนะคะ แคปหน้าจอกันให้เรียบร้อยจ้า
ทำไม
ค่ะ ทวนให้อีกรอบนึงนะคะ สำหรับหวยลาวผู้ใหญ่ใจดีนะคะ 9 ธันวาคม 67 วิ่ง 7 และ 9 บนล่างค่ะ เลขติดมี 5 มี 4 มี 2 นะคะ คู่เด่น 47 27 49 และ 29 ค่ะ คู่รอง 57 และ 59 ตัวกัน 99 และ 77 นะคะ แคปหน้าจอเลยจ้า ค่ะ ยังไงก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะคะ ที่ให้เกียรติติดตามรับชมรับฟังนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ให้กำลังแรงใจนะคะ ด้วยการกดไลค์กดแชร์นะคะ หนึ่งกำลังใจของท่านคือการกดไลค์เพียงหนึ่งครั้งนะคะ ต่อครั้งต่อคลิปนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดโอกาสดีๆ ช่วยกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกครั้งด้วยนะคะ พี่น้องค่ะ ยังไงก็ขอให้ทุกท่านจงโชคดีมีชัย ร่ำรวยเงินทองกันทุกคนนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ